สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของ Lue History นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงผู้หญิงสองคนที่เป็นสามัญชนคนธรรมดาเหมือนพวกเรา แต่ได้รับการโปรดเกล้าขึ้นเป็นพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูง บุคคลแรกก็คือ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือสมเด็จย่า และบุคคลที่สองก็คือ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี ทั้งสองพระองค์นี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์แห่งประวัติศาสตร์ราชวงศ์ไทย เรามาเริ่มที่สมเด็จย่ากันก่อนดีกว่านะครับสำหรับสมเด็จย่าเนี่ยท่านเกิดในตระกูลช่างทอง โดยมีพระนามเดิมว่าสังวาล สมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีนามสกุล ก่อนที่พระชนนีจะนำพระองค์ไปถวายตัวเป็นข้าหลวง ในขณะที่มีพระชนมายุเพียง 7-8 พรรษา แล้วก็ได้รับการศึกษาเล่าเรียนจนได้รับพระราชทานทุน เพื่อที่จะคัดเลือกไปศึกษาวิชาแพทยศาสตร์ในเวลาต่อมา ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดรัฐแมสซาชูเซตส์ประเทศสหรัฐอเมริกา และนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เป็นดั่งเทพนิยาย เพราะว่าที่ฮาร์วาร์ดแห่งนี้นี่เองนะครับ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนสงขลานครินทร์ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยท่านกำลังทรงศึกษาวิชาแพทย์อยู่ปีหนึ่ง แล้วก็ได้ทรงพบแล้วก็พอพระทัยกับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ท่านก็เลยเขียนจดหมายลายพระหัตถ์กราบบังคมทูลสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า เพื่อขอพระราชทานพระราชานุญาตมั่น และอภิเษกสมรสในเวลาต่อมา จนกระทั่งสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ประสูติพระราชธิดาและพระราชโอรส แล้วก็ทรงเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนด้วยพระองค์เอง จนพระราชโอรสทรงเติบใหญ่ กลายเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินของประเทศไทยถึงสองพระองค์ ตอนนั้นเนี่ยนะครับ สมเด็จย่าได้ทรงเขียนจดหมายถึงสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า ในวันที่ 12 กรกฎาคม พศ 2476 ว่า ลูกของหม่อมฉัน หม่อมฉันรักอย่างดวงใจ และหม่อมฉันมีความตั้งใจอยู่เสมอ ที่จะนำลูกไปในทางที่ถูกที่ดีสำหรับจะได้เป็นประโยชน์แก่ตัวเอง ญาติและบ้านเมือง ตัวของหม่อมฉันเองทำประโยชน์อะไรให้บ้านเมืองได้ไม่มาก แต่ถ้าได้ช่วยลูกๆ ให้ได้รับความอบรมและเล่าเรียนในสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่บ้านเมืองได้แล้ว หม่อมฉันก็จะรู้สึกอิ่มใจเหมือนกัน จดหมายฉบับนี้นะครับ แสดงให้เห็นถึงปณิธานและความหวังดีของสมเด็จย่าที่มีต่อปวงชนชาวไทย และไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะครับ เพราะว่าสมเด็จย่ายังทรงอุทิศทุ่มเทพระวรกาย แล้วก็ทรงงานเพื่อคนไทยมาโดยตลอด แม้ว่าจะมีพระชนมายุมากแล้วก็ตาม แต่ว่าพระองค์ก็ยังเสด็จไปยังท้องที่ทุรกันดารต่างๆ เพื่อฟื้นฟูผืนป่าและพลิกฟื้นโอกาสให้คนในพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยได้มีชีวิตที่ดีขึ้น จนชาวบ้านในถิ่นทุรกันดารต่างเรียกพระองค์ว่าแม่ฟ้าหลวง หลังจากนั้นอีกหลายทศวรรษประวัติศาสตร์ดั่งเทพนิยายก็ได้เริ่มต้นบทบันทึกอีกครั้ง เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี คือสามัญชนคนที่สองที่ได้รับการโปรดเกล้าขึ้นเป็นพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูงของราชวงศ์จักรี พระองค์ประสูติเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน พศ 2521 มีพระนามเดิมว่าสุทธิดาติดใจ ทรงสำเร็จการศึกษาหลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิตจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญเมื่อปีพ.ศ. 2543 ก่อนที่จะทรงเข้าทำงานเป็นพนักงานต้อนรับของการบินไทย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มาทรงดำรงตำแหน่งเป็นนายทหารปฏิบัติการพิเศษสำนักงานนายทหารปฏิบัติการพิเศษในพระองค์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์สำนักผู้บัญชาการทหารสูงสุดและยังทรงเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ได้รับพระกรุณาให้เป็นราชองครักษ์เวรในพระองค์รวมถึงพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์อื่นๆอีกด้วยจนกระทั่งในวันที่ 1 พฤษภาคม พ.ศ. 2562 ที่ได้ทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสกับพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตและทรงได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชินีสุทิดาทรงดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าสถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศสมเด็จพระราชินีขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมราชินีทรงพระนามว่าสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงเป็นพระราชินีที่เป็นทหารทรงผ่านหลักสูตรการฝึกต่างๆทั้งหลักสูตรรักษาพระองค์ยิงปืนหรือแม้แต่โดดร่มลงทะเลในเวลากลางคืนทรงมีความแข็งแรงและก็แข็งแกร่งทรงตั้งพระทัยจนได้รับคำชมเชยจากครูฝึกในทุกหลักสูตรว่าทรงมีความมุ่งมั่นและใส่ใจในการฝึกและทรงผ่านการศึกษาวิทยาลัยการทัพบกหรือวทบรุ่น 59 อีกด้วย พูดถึงความเข้มแข็งของพระองค์เนี่ยนะครับพวกเราคนไทยน่าจะเคยเห็นกันมาแล้วในการแสดงทางทหารประกอบดนตรีราชวัลลภเริงระบำในวันที่ 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2559 ที่พระองค์ทรงนำการแสดงอย่างสง่างามแล้วก็เข้มแข็งตลอดระยะเวลายาวนานถึง 48 นาทีและไม่ใช่แค่มุมมองของความเข้มแข็งเท่านั้นนะครับเพราะว่าพระจริยวัตรของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินียังทรงเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนมีความสง่างามงดงามในทุกๆครั้งที่ปรากฏพระองค์ตามหมายพระราชกิจต่างๆซึ่งทรงฉลองพระองค์ด้วยผ้าไทยหลากหลายลวดลายไม่ซ้ำกันเป็นการประยุกต์ความเป็นไทยให้เข้ากับยุคสมัยซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นการสืบสานต่อยอดจากสมเด็จพระพันปีที่คอยส่งเสริมผ้าไทยสู่สายตาชาวโลกอย่างเช่นในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหราชอาณาจักรของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีตามคำทูลเชิญของสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่ 3 แห่งสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือเพื่อทรงร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่ 3 และสมเด็จพระราชินีคามิล่าณมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์กรุงลอนดอนระหว่างวันที่ 4-7 พฤษภาคม พ.ศ.
2566 ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะจำได้นะครับว่าในวันนั้นเนี่ยพระองค์สง่างามขนาดไหน ตอนนั้นสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีทรงอยู่ในฉลองพระองค์ผ้าขิดไหมลายดอกไม้ คือเรียกได้ว่าสวยงามทันสมัย แล้วก็ดูเรียบง่าย สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่พบเห็นตั้งแต่ครั้งแรกที่เสด็จถึงท่าอากาศยานลอนดอนสแตนสเต็ดเลยทีเดียว และในวันที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่ 3 ที่มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์กรุงลอนดอนเนี่ยนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีทรงฉลองพระองค์ด้วยชุดไทยบรมพิมาน พระภูษาผ้ายกลำพูนสังเวียน ทรงสายสะพายเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์และทรงพระสังวาลนพรัตน์ดารานพรัตน์ทรงเข็มกลัดดวงตรามหาจักรีประดับเพชร รวมทั้งทรงสร้อยพระสอและพระกุณฑลไพลินประดับเพชร พระราชนิยมในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอีกด้วย ตอนนั้นเนี่ยนะครับ ทั้งคนต่างชาติแล้วก็คนไทยเนี่ยต่างก็ชื่นชมในความสง่างามสมพระเกียรติของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี จนเรียกได้ว่าพระองค์เนี่ยทรงมีแฟนคลับชาวไทยรุ่นใหม่เพิ่มขึ้นอีกมากมายเลยทีเดียวครับ แล้วไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะครับ เพราะว่าชาวต่างชาติเนี่ยเขาก็ประทับใจกับฉลองพระองค์ จนถึงขนาดว่ามีคนเอาภาพไปโพสต์ แล้วก็มีคนพูดว่า กระเป๋าที่พระองค์ทรงถือเนี่ยสวยงามมาก มีใครรู้ไหมว่ายี่ห้ออะไรใครทำซึ่งนี่แหละครับคือความสง่างามทันสมัยของพระองค์ที่ได้รับการจับตาไปทั่วโลก สมกับที่พระองค์ทรงตั้งพระทัยแน่วแน่ที่จะสืบสานพระราชปณิธานในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการเผยแพร่ความงามอันมีเอกลักษณ์ของผ้าทอจากภูมิปัญญาคนไทย แล้วก็ส่งเสริมผ้าไทย ตลอดจนงานหัตถกรรมของไทยเนี่ยให้ชาวโลกได้รู้จัก พระราชินีสุทิดาเคยมีพระราชดำรัสนะครับว่าข้าพเจ้ามีความตั้งมั่นที่จะสนองพระเดชพระคุณ พระมหากรุณาธิคุณในการสืบสานรักษาและต่อยอด พระราชปณิธานแห่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เหมือนดังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงตั้งพระราชปณิธานที่จะสืบสานรักษาและต่อยอด และแผ่ขยายพระบารมีแห่งสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนี และทั้งหมดนี้นะครับคือส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่เกี่ยวกับพระองค์ท่าน พระราชินีที่ได้รับการถวายพระสมัญญาว่าไทย Soft Power Queen พระราชินีผู้มาจากสามัญชน แต่มีทั้งความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่ง และมีพระจริวัตรอ่อนน้อมถ่อมตน มีความสง่างาม งดงามบนความทันสมัย จนกระทั่งทรงกลายเป็นไอดอลของเด็กรุ่นใหม่ในบางกลุ่ม เรียกได้ว่ามีการตั้งกลุ่มแฟนคลับของสมเด็จพระราชินีกันเลยทีเดียว จากที่เราเล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนครับว่าสถาบันพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี มีการพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ทันต่อยุคสมัยตลอดเวลา นับตั้งแต่ยุคสมัยของสมเด็จย่ามาจนถึงยุคสมัยของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี พระราชินีผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งความสง่างามทันสมัย และเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ใหม่แห่งประวัติศาสตร์ราชวงศ์ไทย